พระคาถารักษาไข้ เสริมสร้างแรงกายแรงใจให้คนที่กำลังอ่อนแอ ที่เจ็บป่วยไข้อยู่ก็จะหายวันหายคืน พระคาถาที่มีพุทธคุณด้านเสริมสร้างจิตใจให้เข้มแข็ง เมื่อใจมีพลังก็จะช่วยให้ร่างกายที่เจ็บป่วยไข้อยู่ กลับฟื้นขึ้นมาเข้มแข็งดุจเดิม เมื่อคนที่กำลังป่วยกำลังไข้ได้สวดภาวนาพระคาถาบทนี้ ก็จะช่วยทุเลาเบาบางอาการต่างๆ ช่วยให้ร่างกายที่อ่อนแอกลับมาเข้มแข็งโดยเร็ว เหมือนได้กินโอสถวิเศษ ให้ร่างกายฟื้นฟูกำลังวังชาในสามวันเจ็ดวัน ท่านว่าวิเศษนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา เก้ารอบ โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโยตถา วิริยัมปิติ ปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเร สมาธุ เปกขะโพชฌังคา สัตเต เตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตา ภาวนา พหูลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานยะ จะโพธิยา โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโยตถา วิริยัมปิติ ปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเร สมาธุ เปกขะโพชฌังคา สัตเต เตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตา ภาวนา พหูลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานยะ จะโพธิยา โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโยตถา วิริยัมปิติ ปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเรสมาธุ เปกขะโพชฌังคาสัตเต เตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวนาพหูลีกตา สังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานยะ จะโพธิยา โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโยตถา วิริยัมปิติ ปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเร สมาธุ เปกขะโพชฌังคาสัตเต เตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวนาพหูลีกตา สังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานยะ จะโพธิยา โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโยตถา วิริยัมปิติ ปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเร สมาธุ เปกขะโพชฌังคาสัตเต เตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวนาพหูลีกตา สังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานยะ จะโพธิยา โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโยตถา วิริยัมปิติ ปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเร สมาธุ เปกขะโพชฌังคาสัตเต เตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวนาพหูลีกตา สังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานยะ จะโพธิยา โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโยตถา วิริยัมปิติ ปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเรสมาธุ เปกขะโพชฌังคาสัตเต เตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวนาพหูลีกตา สังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานยะ จะโพธิยา โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโยตถา วิริยัมปิติ ปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเร สมาธุ เปกขะโพชฌังคาสัตเต เตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวนาพหูลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานยะ จะโพธิยา โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโยตถา วิริยัมปิติ ปัสสัทธิ โพชฌังคาจะตถาปะเร สมาธุ เปกขะโพชฌังคาสัตเต เตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวนาพหูลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานยะ จะโพธิยา ท่านว่าให้สวดภาวนาพระคาถาบทนี้เมื่อเวลาที่เจ็บป่วยไข้ไม่สบาย โดยบริกรรมกับยาที่ใช้ทานอยู่จะช่วยให้หายป่วยหายเจ็บไข้ได้เร็วขึ้นหรือจะใช้เสกเป่าน้ำดื่มน้ำอาบก็จะช่วยเร่งวันเร่งคืนให้ร่างกายกลับมาเข้มแข็งเชื้อไข้เชื้อโรคต่างๆที่เกาะอยู่ตามร่างกายทั้งภายนอกภายใน ก็จะหลุดไหลไปตามสายน้ำมนต์ไปจนหมดสิ้น